เอาละครับ เอาละครับ ต่อจาก EP ที่แล้วผมกำลังจะทำลาย villager แล้วก็ wake villager and นอนแทน villager เฮ้ย villager มานอนทับผม เฮ้ย เฮ้ย แต่ไงซะ บ้าน villager ก็พังเลยน่ะ เฮ้ย เอ้า มันก็ villager ซ้อนไงอีกแล้ว ฮู้ เจอ เผาบ้านแก ฮู้ฮู้ วันนี้ครับ คลิปวันนี้คือทำลายหมู่บ้าน villager ทุกหลัง อ่าฮ่า เผาให้หมดด้วย flint and steel ฮ่าฮ่า โอ๊ย โอ๊ย ผมเจ็บ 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 ผมโดนไฟไหม้ โดนไฟไหม้ ซึ่งแน่นอนว่าผมขอ เฮ้ย ชาร์จมันใช้ไง เฮ้ย ลามะ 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 ตบคืนทีนึง ตบคืนทีนึง ผมจะบู๊กับลามะ แกรักเจ้าของใช่ไหมลามะ งั้นแกต้องโดนฉันฆ่า วันนี้ผมจะทำลาย villager ทุกตัวเลยครับ จบ ลามะ แกคิดจะหนีไปไหน แกคิดจะหนีไปไหนพ่อค้า แกคิดจะหนีไปไหนหรอ แกคิดจะหนีไปไหน ฉันจะขังแกซะ พ่อค้าชาววิลเลจเจอร์ ไอรอนโกเลมยังไต่ความสูงอย่างนี้ไม่ได้ แกก็หมดสิทธิ์ไต่ อ้าว ไอพ่อค้านี่ ไม่สนด้วยนะ รอก่อนเด เฮ้ย นายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ หนีไม่รอดหรอก แกทำฉันเสียไม้ฟรีไปเป็น 10 เลยนะ จะเผาแกตรงเนี้ย จะให้แกไหม้ตายตรงเนี้ย วิลเลเจอร์ มองหน้าทำไมหาเรื่องเหรอ วิลเลเจอร์ก้นติดไฟ หืม เจ้าหนู ฮ่าฮ่าต้องรีบลงก่อนแหละ เฮ้ยเลือดจะหมด ไฟแชนนี่มันใช้ทำอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ก็ขอกินสเต็กแล้วกัน แล้วลุง blacksmith เหรอ ลุง blacksmith แป๊บนึง ผมมีไอเดียที่ใช้สู้กับใช้จากลุง blacksmith กับลุง blacksmith ผมก็จะต้องใช้ของที่ลุง blacksmith เคยใช้ แป๊บนึงนะ ของที่ลุง blacksmith ชอบใช้ นั่นก็คือลาวาไงล่ะ เดี๋ยวนะ ฉันวางกล่อง craft ไว้ไหน craft กล่อง craft ใหม่ก็ได้เผื่อ craft มาสองกล่องช่างมัน สิ่งที่คุณลุง blacksmith ชอบใช้ที่สุดก็คือ bucket โต เอาอันนี้มาด้วยอันนึง ซึ่งผมจะจัดการลุง blacksmith ทั้งหมดในนี้ด้วยลาวานั่นเอง ลาวาที่อยู่ในบ้านลุง blacksmith เนี่ยคือสิ่งที่ทำลายลุง blacksmith <laughs> ตักมาเลย ลาวา หืม เฮ้ยลาวาแรงอะจริงๆลาวาผมสงสัยว่าลาวามันใช้ MLG ได้เปล่า มาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอละลายบ้านนี้กันได้เปล่า เดี๋ยวค่อยให้มันไหม้อยู่นี่เราค่อยตักลาวาออก เนี่ยลาวามันมีความหนืดหน่อยเลยใช้จุดไฟอย่างนี้ได้ ถ้าผมใช้มัน MLG แล้วผมตักลาวาออกอะมาดูกันครับ ว่าทฤษฎีของผมจะเป็นไปได้ไหม MLG อะเนาะด้วยลาวา โอ้ ตาย อย่างนั้นมันก็ใช้ได้นะ MLG อ่ะตะกี้เห็นปะครับ ผมตายเพราะลาวา ไม่ได้ตายเพราะ MLG พลาด เพราะผมมันตึงเกินต้านอ่ะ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 มันตึงเกินต้านอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไอเทมผมหายหมดดิเนี่ย เออ ไอเทมผมหายจริง เฮ้ยโชคดีผมตายข้างๆลาวาไม่ได้ตายในลาวาทำให้ผมรอดมาได้ จากการไอเทมหายหมด ตักลาวาทิ้งแป๊บ ผมจะต่อบล็อกขึ้นไปครับ ก็จะโรยลาวาจากด้านบน ขอจัดการตรงนี้แป๊บ ขี้เกียจต่อบล็อกตรงนี้ ย่า อีกบล็อกหนึ่ง ครับ แล้วก็วางลาวาตรงนี้ ลาวากระจายไปสองทางเนี่ย ไม่โดนฉันเนาะ โอเค ไปตักลาวาเพิ่มดีกว่า เพราะผมจะวางลาวาให้ทั่วหมู่บ้านนี้เลย Blacksmith เหรอ Blacksmith เหรอ กระโดดมาแล้วจ้า ลืมขโมยของอะ เอาของ Blacksmith แบบ Blacksmith ของเยอะ ช่างมันแอปเปิลอันเดียว แล้วก็ตักลาวาบาร์กสมาร์กเลย วาง ลาวามันเยอะขนาดนั้นเชียว เฮ้ย เฮ้ย ปิดลาวาตรงนี้กัน ผมว่าจุดที่วางแล้วเสียหายสุดคือตรงเนี้ย ไหม้ทั้งอัน ไหม้ทั้งบ้าน ไหม้ทุกจุด แล้วก็ไปตักลาวาเพิ่มแป๊บ เฮ้ย มันไหม้ไฟได้ด้วยเหรอ ลาวา ความรู้ใหม่ ปกติไฟมันไม่ไหม้ไม่ใช่เหรอ ตักลาวามาหมดแล้ว พวกหมู ฉันจะปล่อยให้แกไปนะ แกยอมเป็นเนื้อย่างให้ฉันอะ โอ้ย ไอหมู อย่าเพิ่งชน เดี๋ยวฉันติดไฟด้วย และสิ่งที่ผมจะทำกับวัวก็คล้ายๆที่ทำกับหมู ไม่มีไรวัว เฮ้ย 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 มีติดไฟ เอาเถอะ จะทำแบบเดียวกับฟาร์ม เยี่ยม ผมเก็บเรือได้ แล้วผมจะทำแบบเดียวกับอันนี้ ที่คนเพาะปลูกไม่ได้อีกต่อไป เดี๋ยวจะเพาะปลูกไม่ได้ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 นี่ไงครับ ภัยพิบัติจากลาวา แบบนี้เดี๋ยวผมตายด้วย ผมต้องกินนี่นะ พวกมดเนี่ย กินเอาเลือดครับ กินเอาเลือด แล้วผมก็จะ บูม นี่ ย้อยลงมาบนพื้น ก็จะตักน้ำระดับลาวา แล้วก็ตักน้ำมาท่วมบ้านวิลเลจเจอร์ดีกว่า ในอันนี้มันปิดได้แล้วเนาะ ก็จะเอาน้ำอันนี้ ก็จะวางน้ำแบบนี้ไปเลย น้ำมันจะไม่ออกมานะครับ แล้วผมก็จะไปตักน้ำจากทะเลมาทำลายบ้านวิลเลจเจอร์ นี่คือ EP แห่งการทำลาย ไม่ใช่ EP แห่งการสร้าง น้องๆไม่ควรลอกเลียนแบบนะจ๊ะ พี่แค่ทำให้มันตลกเฉยๆ น้องๆไม่ควรลอกเลียนแบบ <laughs> ตอนนี้ผมเป็น Winner CH ไม่ใช่ Winner CH เอาเดี๋ยว ผมวางน้ำแต่น้ำหาย ไม่เข้าใจ อ๋อ น้ำมันกระเด็นออกนอกบ้านนี่เอง แต่ก่อนอื่นคือวันนี้ผมต้องนอนแล้วครับ หมายถึงว่านอนในเกมนะไม่ได้นอนในเรื่องจริง ไม่หมู่บ้านเราอะ ผมว่าผมจะหาน่ะที่ที่จะนอนอะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบ้านแบบนี้ไม่น่านอนเลย เอ้ยวันนี้ผมลองนอนกลางแจ้งดูดีกว่า มีบ้าน blacksmith อีก โอ้ย จะได้นอนไหมเนี่ย วันนี้ผมจะนอนกลางแจ้ง มาดูกันว่าผมจะนอนได้ไหม แล้วก็เตียงอยู่นี่ ผมก็จะวางเตียงแล้วนอน ถ้านอนได้ก็จบคลิปนี้ โทษทีครับเสียงเข้า นอนได้ โอเค จบคลิป